จ่าไข่ปลูกพริกขี้หนูสวน ได้เยอะเม็ดดกเต็มต้นแบบนี้ก็ชื่นใจเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้นะครับจ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาระดีๆในการที่จะ ลดเชื้อราหรือแก้ไขปัญหาเชื้อราของต้นพริกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เข้าช่วงฤดูฝนแล้วนะครับทำให้ พริกเกิดใบหงิกใบงอแล้วก็มีเชื้อรานะครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆที่ จะปลูกไว้นะครับ เป็นต้นพริกขี้หนูสวนนะครับ ก็นี่เลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับโหใบเขานี่เป็นเชื้อรา เนี่ยครับเป็นด่างอย่างนี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับจ่าจะพาไปชมเคล็ดลับดีๆ ที่จะแก้ไขให้ใบเขาหายจากการเป็นเชื้อราเพื่อให้ได้ผลผลิตและเม็ดพริกที่สมบูรณ์นะครับ ก็เราก็ต้องดูแลเขาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จ่าก็ โหเป็นหลายต้นเลยครับ ก็วันนี้เราจะมาแก้ปัญหากันนะครับ ก็เดี๋ยวอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องเตรียมสำหรับกำจัดเชื้อรา นะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นปูนขาวนะครับเพื่อนๆ ก็ปูนขาว ละเอียดเนี่ยนะครับ ที่จะ นำมาใช้ในการกำจัดเชื้อรา นะครับ แล้วก็ ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็ผงชูรสนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ เพื่อใช้สำหรับในการที่จะช่วยบำรุง รากนะครับ ให้ ขยายพันธุ์ได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็นี่เลยครับ เจ้า M150 ที่มีวิตามิน เยอะแยะมากมายนะครับ ที่ใช้สำหรับบำรุงต้นไม้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเกลือนะครับ สำหรับเกลือนี้เพื่อนๆจะใช้เกลือสินเธาว์เกลือ ป่นเกลือเม็ด ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกจะหาได้นะครับ ก็สำหรับต้นพริกที่ใบเป็นราแบบนี้นะครับ เราก็ต้องบำรุงแล้วก็กำจัดเชื้อรา นะครับ ให้ต้นเขาสมบูรณ์นะครับ ก็อันดับแรกเลยครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ใส่ปูนขาวลงไปนะครับ อันนี้ เป็นดินร่วนนะครับที่จ่าเตรียมไว้ก็เป็นดินร่วน ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ ถ้าไม่สะดวกก็ไปซื้อดินถุงดินร่วนที่เขาผสมแล้ว นะครับนำมาใช้ได้ แต่อันนี้จ่าก็ผสมเองนะครับสำหรับดินปลูกที่จ่าผสมก็จะมีส่วนผสมของปุ๋ยคอกนะครับ แกลบดำแล้วก็ดินนะครับ ก็ผสมอยู่ในนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะ ทำการกำจัดเชื้อราให้กับ ต้นพริกนะครับ อันนี้ดิน1ส่วนที่จะใส่ลงไปในกระถางบ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใช้นี่เลยครับ เจ้าปูนขาวนี่นะครับ1ช้อนนะครับ โรยเลยครับ โรยลงไปในดินนะครับนี้ แล้วก็สำหรับ ต้นพริกนะครับที่ ใบเป็นเชื้อราเป็นด่าง เราก็นำเอาออกจากถุงดินถุงดำครับ เรานำออกจากถุงแล้วเราก็ใส่ในกระถางนี่เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูการทำแกบดำนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องจากไข่นะครับ มีการ สอนเผาแกบดำทำแกบดำนะครับ ก็เพื่อลดต้นทุน ในการ ที่จะนำมาใช้ในการปลูก พืชผักนะครับ เนี่ยครับก็ได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่ ดินในกระถางแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ โรยปูนขาวครับ เพื่อนๆอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อเป็นการ ฆ่าเชื้อราแล้วก็ ช่วยบำรุงต้นไม้ไปอีกทางนึงนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ก็ ใบของเขาก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เราก็ต้องบำรุงเขาด้วย นี่เลยครับเพื่อนๆ เจ้า ผงชูรสหรือ โมโนโซเดียมนะครับที่จะช่วยกระตุ้น บำรุงราก ให้ขยายพันธุ์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับขยาย จากก็เตรียมน้ำสะอาดนี่นะครับไว้1ลิตรนะครับแล้วเราก็ใส่เจ้า โมโนโซเดียมลงไปนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเพื่อนๆเกลือนะครับจะช่วยในการ กระตุ้นเสริมสร้างใบ นะครับเราก็ใส่ประมาณปลายช้อนหรือ1ช้อนชานะครับ นี่แล้วก็บำรุงด้วยนี่เลยครับ เจ้า พวกวิตามินนะครับที่อยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ก็ใส่เขาลงไป1ช้อน ไม่ใช่ครับ1ฝานะครับนี่ในการช่วย กระตุ้นบำรุงนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็คนให้เข้ากันครับ เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ ลดราดเขาเลยครับก็เพื่อนๆก็ทำแบบนี้นะครับ 5-7 วัน นะครับก็จะทำให้ ต้นพริกของเรานะครับค่อยๆดีขึ้นนะครับ เราก็บำรุงเขาลงไปนะครับ ก็ใช้ได้กับพืช ผักทุกชนิดนะครับไม่ใช่เฉพาะ พริกอย่างเดียว นะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆ ต้นพริกที่จะปลูกไว้ที่เขาเป็นเชื้อราทั้งต้นนะครับ เนี่ย แล้วเราได้ใส่ปูนขาวไปก็เลี้ยงดูเขาไว้ประมาณ2อาทิตย์กว่านะครับนี่ขนาด2อาทิตย์กว่าเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับใบเขา จากที่ด่าง มากเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มคืนสภาพเนี่ยครับ ความด่างเขาก็ หายไปนะครับ เนี่ยความด่างเขาเริ่ม ลดลงนะครับ หลังจากที่ เราใส่บำรุงเขาปูนขาวเข้าไปนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ได้ผลนะครับใบเขาเริ่มสีเขียวแล้วครับ ใบเริ่มกลับเป็นปกติแล้วนะครับ จ่าก็เอามาให้ชมนะครับสำหรับที่เราใส่ปูนขาวไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจ่าไข่เกษตรชาวบ้านก็นำสาระการเรียนรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับยังไงก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จ่าไข่ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ